สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีแคมเปญดีๆจาก Caring นะคะ มาให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะร่วมสนุกกัน ก็คือ Caring Smoothie Shake ทายสีผม แอนแน่สงสัยละสิว่าจะให้ทายสีผมกันยังไง ก็คือวันนี้นะคะ ตุ๊กตาก็จะเป็นคนที่มารีวิวสีผมเองเลย แล้วก็จะลงมือทำเองเลย แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูกันว่าสีผมที่ย้อมแล้วของตุ๊กตาออกมาจะเป็น สมูทตี้เชค จะเป็นโฟมแบบไหนนะคะ ทั้งเจ็ดเฉดสีก็ไปดูได้นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยว่ามีเฉดสีอะไรบ้างนะคะ โอเค ต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่มต้นทายกันเลยว่าตุ๊กตาใช้สีผมไหน ในการย้อมสีนะคะ โดยการใช้โฟมนั่นแหละ อันดับแรกการย้อมสีผมทั่วไป ถ้าย้อมแบบธรรมดาก็ใช้แปรง แต่ของเราเป็นแบบโฟมนะคะ ก็จะต้องมีถุงมือสำคัญที่สุด แต่ก่อนไปพูดถึงถุงมือเราก็ต้องพูดถึงอุปกรณ์พื้นฐานที่สุด ที่จะไม่ทำให้ตัวของเราเลอะ หน้าของเราไม่เลอะ ยังคงสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็ต้องทาวาสลีนก่อน หรือว่าถ้าใครไม่มีวาสลีนนะคะ ก็สามารถใช้เป็นครีมหรือโลชั่นอะไรก็ได้นะ อย่าลืมล่ะคะ ไม่ได้เลย อ่ะ ต่อไปก็เป็นกิ๊บ ต่อไปเนี่ยแหละจุดสำคัญจุดเด่นก็คือตัวนี้เลย ตัว Caring Smoothie Shake เนี่ยแหละค่ะ โฟมเปลี่ยนสีผม เราลองมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกเราก็ต้องเปิดก่อน ก็จะมีแผ่นคำอธิบายนะคะ เอ๊ะ แต่นี้ก็เป็นสิ่งที่ลุ้นนะ นี่ไงที่จะทายเป็นปริศนาและว่าตุ๊กตาใช้สีไหนในการย้อม อ่ะ ก็จะมีตัว Developer เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไง แล้วก็มีสีย้อมผมที่ให้ทายกันนะคะว่าวันนี้มาทำอะไรกัน ก็คือมีสองตัวนี้ แล้วเขาก็จะแถมตัวถุงมือมาให้เราขยี้ผมได้สบายๆกันเลย แล้วก็เสื้อเราก็ต้องเตรียมให้พร้อม เอาให้สีโทนเข้มหน่อยนะคะ กันเลอะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลย เอ๊ะ ตุ๊กตาจะย้อมสีอะไรนะ ดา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  โอเคค่ะ ระมัดระวังด้วยนะ เปิดแล้ว หลังจากนั้นเราก็เทเลย เห็นไหมเอ่ย พร้อมๆกันนะคะ อ่ะเอาให้หมดเลยนะ เกลี้ยงนะจ๊ะ ของเขาดีจริงๆ โอเค สมควรแล้วนะคะ พอสมควรแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำอะไรต่อ แหมสาวๆทุกคนไม่ต้องกลัว เวลาเช็คนะ ก็ประมาณ สองนาทีหรือ สามสิบ ครั้งเอง อย่าลืมต้องปิดฝาให้แน่น
ปิดฝาให้แน่น
สีทำผมนะคะ เราก็จะเอาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเอาเข้มเยอะ แล้วก็เอาไว้เร็วๆ ก็ล้างออกง่ายสบาย แล้วก็มีกลิ่นหอม เอ๊ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นผลไม้รสชาติอะไรนะจ๊ะ
เราจะอัดวิดีโอกันจริงๆใช่ไหม เราจะอัดวิดีโอที่ยาวนานที่สุดเลยใช่ไหมเดี๋ยวว่าอาจจะมีตัดภาพบางส่วน
แล้วก็ขยี้เบาๆนะ แต่ถ้าเป็นเรานะเราจะชอบแบบ ปื๊ดปื๊ด ให้มันทั่วถึง คือมันเลิศมากๆเลย เอ๊ะ สีอะไรนะ โอเค เรามารอกันอีก สามสิบ นาทีนะจ๊ะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ นี่หลังจากย้อมเสร็จแล้วดูซิ เป็นสีอะไรกันนะ อย่าลืมไปเลือกกันนะคะ ทั้งเจ็ดเฉดสีไม่รู้ว่าตุ๊กตาย้อมสีอะไร เอ๊ะ เห็นกันไหมเอ่ย สวยมากเลย ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมาก โอเค อย่าลืมมามาตอบคำถามนะคะ แล้วก็ร่วมลุ้นกัน สิบผู้โชคดีเท่านั้นนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะ Subscribe อย่าลืมด้วยนะคะ Subscribe โอเค บาย บาย